ครับ อาจารย์ทุกๆท่าน ทุกๆคน ทุกๆสำนัก ทุกๆช่อง มื้อนี้เอาเสียงใหญ่ออกมาครับ เบิ่งแหน่ ไก่นกคูอ่างพร้อมเด้ ตัวเสียงน้อยนะคูอ่าง ฟังเสียงใหญ่ๆนะ ตัวเสียงใหญ่ก็เป็นตาเอาครับ ตัวเสียงน้อยก็ โอ้ คูอ่าง อยู่ใกล้ๆนกต่อเดี๋ยวบ่ลง เสียงใหญ่น่ะคูเป็นคูเบิ่ง โอ้ย บ่ได้ยินดอก ใส่ไก่บางป่ายาง ตีนป่ายางทางนั้น แต่ว่าเหลียวเห็นอยู่ เห็นนกต่ออยู่คันแทนแปน มันก็บ่ลงไปฮ่วมเลย เถียงกันอยู่นกป่าน่ะ ตนสู่เถียงน้อยน่ะ คูอ่าง คูอ่างหลายความอยู่นี่ หนุนอ่างพร้อม นกน่ะ นี่ตัวเสียงใหญ่ตัวหนึ่งมาอีกแล้วนี่ เป็นตาลงแต่ได้นก โอ้ย บ่ลงมึงเนี่ย มึงเนี่ย นกต่อเฮ็ดไว้ซั่น ทั้งคูทั้งเหียกก็บ่ลง เขาก็เถียงกันเองนั่นอยู่กกใหญ่ๆ กกกระเดา กกต้นที่เอานกไม้มาแอบนะ ที่ผมลงคลิปไปนะ โอ้ย นกเหนียวคัก นี่ตัวนี้บินมาแต่พุ้น แต่ดอนทางพุ้น มันบินมาแต่ดอนพุ้น มาเถียงหมู่อยู่นี่ แต่ว่าพอเข้าไปหาหมู่เพิ่นนี่ก็เสียงใหญ่คือกัน มันบ่ลงดอกนก เสียงใหญ่ตัวนี้ ตัวมันบินมานำหลังนี่ เพราะว่ามันเคยหลุดขึ้นเทื่อนึงแล้ว อันสองตัวนั่นบ่เคยลงจักเทื่อเด้น่ะ นางบ่ลง มันเถียงกัน รอลุ้นค่ำเหรอ 5 โมง 40 เหรอ เสียงคูอ่าง นั่น คูอ่างดีขนาดเลยนกตัวนี้ จอบมาแต่โดนแล้วเด้ มันเฝ้ามาแต่โดนแล้ว ว่ามันบ่ทันหาว มื้อนี้มาได้ยินเสียงมันขัน คูอ่าง โอ้ย มันก็น่าสิไปลงนกต่อเด่น จักบ่ลงเลย เอากันอยู่ทางข้างนั่นล่ะ มีแต่บักเสียงใหญ่ๆเด้ ใส่พะเนียดก็ย้านบ่เหยียบอยู่นก นี่บักหนึ่ง อยู่กุกจิกนี่น้อย เสียงใหญ่คือกัน นกเสียงใหญ่สองโต แต่บักน้อยๆ น่ะ คูอ่าง คูอ่างมีแล้วล่ะ หกเจ็ดความแล้วล่ะ หนุนอ่างพร้อมเลย นั่นมันคูอ่าง โอ้ย น่าเลี้ยง นกต่อเฮ็ดใส่กับยังว่าลง นกต่อ เสียงนกต่อ คูอ่างเตอะ มึงเนี่ย อ่างดีขนาดเลย แล้วก็เหล่านี่ก็คันได้ก็เลี้ยงเป็นต่อพร้อมได้นี่นะ เหล่านี่แหละผม บักเด็กวัดผมนะ โอ้ย มันเอาอีกแล้วนะ มึงเนี่ย หนุนอ่างเทื่อละสองความพุ้นได้ นกนะ โอ้ย มันค่ำแล้ว มันก็มาค่ำอุบาทว์ จักมันไปไส บินไปแล้วบักนั่น เสียงใหญ่ตัวหนึ่ง มีตัวนี้ บินแซวหัวนกต่อไปหั่น พุ่นห่านบินไปคู่โกโกกอยู่ โอ้ย เสียดายเด้ มันค่ำก่อน โอ้ย มันก็มาค่ำอุบาทว์ หลายเป็นตาเสียดายครับ นกคูอ่างแฮ่งได้ยากๆ ซะ แฮ่งบ่ลงอยู่ ฮ้ายส่ำใดนี่ มันบ่ทันได้สหาวคักบ่ นี่แหม กกกุ่งหลอนๆ งาหลอนๆ น่ะแหม เอากันกับกกนี่แหม บินขวมไปขวมมา ไอ้นั่นนกต่อ อยู่คันแท่น่ะ โอ้ย เสียดายครับอาจารย์เอ้ย นกคูอ่าง มันบ่อยากลง พุ้นต้องไปใส่พุ้น รอๆ กกน้อยๆ คันพุ้น นี่ ละ โอ้ย ทั้งเหียกทั้งคู่ก็บ่ลงเนาะครับ ค่ำแล้ว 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 ไป เมือ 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 เมือบ้านมาเนี่ย ค่ำละ สิ 6 โมงละ ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกๆ ท่าน สวัสดีครับ